สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เมาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้เรามาล้างรถนะครับ ล้างรถเกี่ยวแล้ว แกะสติกเกอร์ออกครับ ปิดตำนานรถเกี่ยวหมูเห่าครับ ล้างเตรียมส่งนะ ขายได้แล้วครับ แกะออกให้หมดเลย เผื่อเจ้าของใหม่เขาอยากแปะชื่อเจ้าของนะครับ ของเราก็ ปิดตำนานให้นะครับ เอาไปก็ไปลงชื่อใหม่ แกะเลยครับ
รอรอรอ รอ เบรก เบรกจอ เบรกฟิล์มเด้งกล่าว จะมาไฟหรือตู
พี่จะล้างให้แล้วครับ อบนี้แล้วครับ ลูกน้องหนีแล้วพี่จะล้างเองเลย โอ้ทำบาปพี่จะครับ ทั้งขับทั้งล้าง เทเลอร์ผมก็ล้างแล้วครับ ตื่นมาล้างแต่เช้าเลยนะ สามชั่วโมง สามชั่วโมงครับ เสร็จแล้ว นี่แจ่มแล้วครับ กริบเลย เทเลอร์ปีนี้เดี๋ยวออกงานต่อครับ ขนแมคโครให้ป่าตู้นะ เดี๋ยวจะรอขนแมคโครครับ พอจะได้ค่าขนมนะ เที่ยวละห้าร้อย คนใกล้ๆครับ นานๆย้ายทีก็ ดีกว่าจอดไว้ครับ ลูกค้าจะมาดูหลายคนอยู่ครับ นะ หลังจากที่เราประกาศลดเหลือ สี่สิบสาม ก็มีคนโทรมาเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ใครต่อใครนะ มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ใครพร้อมจบก็ มาเอาเลยครับ มาก่อนได้ก่อน ยังไม่มีใครวางมัดจำครับ ถ้าใครวางมัดจำผมก็จะให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะ แต่อันนี้มีแต่ลูกค้าว่าจะวิ่งมาดูนะครับ ก็ใครมาได้ก่อนก็ ให้คนนั้นก่อนนะครับให้สิทธิ์คนมาก่อนนะครับ มาก่อนได้ก่อน แต่ถ้าวางมัดจำมาก็ได้สิทธิ์ก่อนนะครับ จะเก็บไว้ให้ดูก่อน ปีนี้ไม่ได้ล้างน้ำใหญ่ครับไม่ได้ล้างปั๊มใหญ่นะ ปั๊มน้ำเสียครับ ก็เดี๋ยวล้างคร่าวๆก่อน ครับตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่จะมาล้างให้นะ ล้างเสร็จแกก็กลับบ้านเลยครับ ได้ประมาณนี้ ไม่ได้ไปล้างปั๊มใหญ่ครับ เอาพอดูได้นะ ยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาดูครับ ว่าจะจบไหม ถ้าไม่จบเดี๋ยวผมมาแจ้งอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ติดจองแล้ว ล้างให้ประมาณนี้ก่อน พื้นที่มันไม่ได้เลยครับล้างไปมันก็แฉะไปนะ เสร็จเหล็กก็ขึ้นรถเรียบร้อยครับ ได้คันหนึ่งเลย สะสมไว้หลายปีครับ อันนี้ท่อเก่านะ ท่อเดิมติดรถมา ได้เวลาอำลาแล้วครับ ขายทิ้งแล้วเก็บไว้นานแล้วครับมัน รกนะ กล่องฟางเก่าไปแล้ว เหลือมูเล่ยังไม่ได้คัดครับ เหลือไว้สำรองนะครับ ปกตินี่เต็มนี่เลยพวกท่อพวกอะไรจะอยู่นะ ก็คัดขึ้นรถหมดแล้วครับ เหลือไว้ประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาดูยังไง ถ้ายังขายไม่ได้ผมจะลงคลิปแจ้งอีกทีนะครับ สำหรับรถเกี่ยวของเรา โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ